พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน
กราบสวัสดีนะครับคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่อง ติ๊ก ฟิชชิ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมก็มานอนอ่างสักคืนนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่ด้วยกัน สองวันหนึ่งคืนนะวันนี้มาอยู่ด้วยกันสองวันหนึ่งคืนนะครับผม ก็เดี๋ยวออกพรุ่งนี้เย็นนะครับผม ก็ วันนี้ก็มาตามล่ารถถังนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะฮะ วันนี้ก็จัดชุดใหญ่มากับชุดเล็กนะครับผม คันอ่อนกับคันแข็งนะฮะไม่รู้ว่าจะมีตัวให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม ก็ตอนนี้ก็ลงเหยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่แพนรุตนะครับผมแพนรุตอ่างประแสนะฮะ วันนี้มาอยู่แพที่สองนะครับผม สภาพหมายประมาณนี้บรรยากาศดีมากนะครับสำหรับเขื่อน สำหรับอ่างเก็บน้ำประแสนะครับผมก็มาหลายครั้งแล้วนะครับผมก็ยังไม่โดนสักทีนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆนะครับผมก็ยังไม่ได้สักแต้มเลยนะครับผมเงียบมากเลยนะสำหรับวันนี้ ไม่รู้ว่า น้ำมันเป็นยังไงนะน้ำออกเขียวๆนะฮะมีแคนตอนนะฮะลอยผิวน้ำนะฮะ ก็ไม่ตอดนะฮะปลาตะพงปลาตะเพียนเงียบกิ๊บเลยนะครับผม เปลี่ยนเหยื่อไปนี่ไม้ที่สามแล้วนะครับผม ก็ยังเงียบอยู่นะฮะตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองแล้วนะครับผมก็ยังไม่มีแต้มเลยนะสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวไปรอติดตามรับชมกันต่อนะว่าวันนี้จะมีแต้มให้นานๆเพื่อได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม รอดแห้วแล้วฮะ ชะโดครับผม โอ้ นึกว่าจะไม่มีปลามาแล้วนะครับผมวันนี้ ก็เกี่ยวอกไก่ไว้นะครับผมก็มีไก่มาทำกับข้าวนะ <laughs> ก็เลยรอดแห้วไว้แล้วกันนะครับผมนี่ครับ ไซส์น่าจะประมาณสองโลนะครับผม โอเคครับรอดแห้วสำหรับยามเย็นวันนี้นะครับผม โอ้ นึกว่าจะอดแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อนะว่าจะมีผลงานอีกหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ เป็นไงรสชาติ
อร่อย แต่ขาดเผ็ดเดี๋ยวค่อยคั่วพริกใหม่
อร่อยเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็แม่ครัวนะครับผม
คั่วพริกใหม่นะคะ
<laughs> บรรยากาศยามเย็นนะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ครับผมอ่างเก็บน้ำประแสนะบรรยากาศสบายๆนะไม่มีฝนไม่มีอะไรนะครับผม ลมโชยๆนะครับผม นี่ครับ ปลาก็ค่อนข้างเงียบนะครับผมวันนี้ ไม่เข้าเลยนะครับผมไม่ตอดไม่กระดิกเลยนะครับผม วันนี้ผมก็ ตีกลางคืนไว้สักไม้หนึ่งนะครับผมแล้วก็น่าจะนอนนะแล้วก็มาลุยพรุ่งนี้ต่ออีกหนึ่งวันนะครับผม ก็ไม่รู้จะมีผลงานให้ได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำกับข้าวเสร็จเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับผม ก็ได้ชะโดมาลวกจิ้มแล้วหนึ่งตัว ก็รอดแห้วไปแล้วกันนะครับผมโอเคครับ เมนูวันนี้นะครับผมก็จะเป็นต้มยำนะ ฝีมือผบนะครับผมนี่ฮะ ต้มยำหมูนะครับผม พริกเพียบเลย <laughs> นี่นะครับแล้วก็จะเป็นไส้กรอกนะฮะ อันนี้ผมก็เป็นไส้กรอกแม่เขายัดมาจากบ้านนะก็เลยเอามาด้วยนะครับผม เอามาทอดนะครับผมนี่ไส้กรอกไส้กรอกหมูนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ นะครับก็ข้าวเปล่า ก็เตรียมมาจากบ้านเหมือนกันนะครับผม ก็เมนูเรียบๆง่ายๆนะครับผมสำหรับยามค่ำคืนนี้นะครับผม ปลาก็จะค่อนข้างจะไม่ได้ตกนะครับผมก็ปลาปกติกลางคืนจะไม่กินอยู่แล้วนะครับผม ขนาดกลางวันยังไม่กินเลยกลางคืนก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับผม ก็ตีทิ้งไว้ไม้เดียวนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จก็นอนพักผ่อนนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาลุยกันอีกทีนะครับผม สุดยอดครับผม บรรยากาศแบบนี้สุดหาที่ไหนไม่ได้นะครับผม ยามเย็นนะครับผม เดี๋ยวท้องฟ้าก็มืดแล้วนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับผมโอเคครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผมสำหรับเช้าวันที่สองนะครับผมก็ตอนนี้ก็ลงเหยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ลงเหยื่อเสร็จไปตอนหกโมงครึ่งกว่าๆนะครับผม วันนี้สภาพอากาศนะครับลมแรงมากเลยนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะลมแรงแต่เช้าเลยนะครับ เมื่อวานนี้ลมไม่แรงนะฮะมาแรงตอนช่วงเที่ยงนะฮะน้ำนิ่ง วันนี้ลมแรงมาก ไม่รู้จะมีตัวให้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม ก็ยังไงก็ฝากไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับผม โอเคครับ เมนูเช้านี้ก็จะเป็นไส้กรอกทอดนะฮะกับหมู อ่าหมูหมักทอดนะครับผมก็จะมีแค่นี้นะฮะแล้วก็ต้มยำเก่าเมื่อวานนะฮะ ต้มยำเก่าเมื่อวานนะก็มากินต่อนะครับผม เมนูก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี น้ำยานะครับผมอุ่นอยู่นะ ครับ น้ำยาตีนไก่นะครับผม ก็ ก็ประมาณนี้นะครับผม กับข้าวมื้อเช้าของเรานะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็เดินทางถึงตรงสุดท้ายของแพนรุษอ่างประแสนะครับผมวันนี้ก็ผลงานปลายี่สกไม่มีเข้าเลยนะครับผมปลาตะเพียนไม่มีตอดเลยนะ ก็ วันนี้ก็รอดแห้วนะก็ ปลาชะโดนะกินเนื้อไก่นะครับผมก็เอาเนื้อไก่มาทำกับข้าวหน่อยนึงนะ ก็เลยลองเกี่ยวทิ้งไว้เมื่อวานนี้นะครับผม นี่ครับผม ไซส์ประมาณสองโลได้นะครับผมนี่ครับ ประมาณสองกิโลนะฮะ ชะโดอ่างประแสนะฮะ ก็ถือว่ารอดแห้วไปแล้วกันนะครับผม แต่ว่าปลาพวกปลายี่สกไม่ได้ครับ ก็ถือว่ารอดแห้วไปแล้วกันนะครับผมเมื่อเช้าก็ เมื่อเช้าก็กินนะฮะชะโดแต่ว่ามันคลายออกซะก่อนนะฮะวัดก็เลยหลุดนะครับ วันนี้ผมก็ออกก่อนเวลานะฮะดูนะครับคลื่นลมแรงมากเลยนะผม ปลาค่อนข้างจะเงียบนะก็เลยเก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีผลงานอะไรให้นาๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับผมก็มีเท่าที่เห็นนะครับผมส่วนมากก็เป็นตกปลาพักผ่อนชิวๆทำกับข้าวซะมากกว่านะครับผม วันนี้ก็มากับพ่อบอนะฮะก็อยู่หลังกล้องนะครับผม <laughs> ถ้าสนใจจองแพนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ของนรุตไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะครับผมถ้าสนใจก็โทรติดต่อจองกันมาได้นะครับผมแพของนรุตก็มีด้วยกันสี่แพนะครับผม อันนี้ผมอยู่แพที่สองนะฮะส่วนทางด้านนู้นจะเป็นแพที่หนึ่งนะครับผม ถัดไปทางนู้นจะเป็นแพที่สามกับที่สี่นะครับผม โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับว่าผมจะไปตกปลาที่หมายไหนนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปยังหมาย แพตกปลานรกอ่างประแสนะครับผมแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม